สังคมจะเจริญ ประเทศจะรุ่งเรือง มันขึ้นอยู่กับคำสอนของพ่อแม่หรือว่าบรรพบุรุษของคนเราจริงหรือเปล่า เรื่องนี้แพรวาอยากจะเล่าว่าทำไมเด็กไทยถึงได้ฉลาดและก็กิริยามารยาทดีมากๆเลย ในฐานะที่เราได้เคยเลี้ยงน้อง แล้วก็เคยได้ไปเจอเด็กๆที่โรงเรียนมากมาย และพฤติกรรมของเด็กไทยที่มีต่อคน พูดง่ายๆคือคนปุถุชน คนธรรมดาที่เราแบบว่าผิวดำตัวเตี้ย ร่างกายมอมแมม แต่เขาไม่มีกิริยามารยาทที่จะรังเกียจหรือว่าพูดจาไม่เพราะอะไรต่างๆนานา ปัจจัยมันมาจากอะไรกันแน่นะคะ กราบทักทายสบายดีเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และกะทางต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้าทุกคน แพรวากะสิมาเล่าเนาะ เรื่องเกี่ยวกับการมุมมองของสาวลาวที่ได้สังเกตหรือว่าได้มีไฟประกายในโตนะทุกคน กะคือเพิ่นจะคำนึงเนาะถึงเหตุและผล และคำนึงถึงการที่แบบว่าบ่ดูถูกคนเนาะ บ่แบบว่าก้าวร้าวต่อคนที่แบบว่าด้อยกว่า และสิ่งสำคัญนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นจะ ผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนาะ จะสอนลูกว่า เฮาบ่ควรจะดูถูกดูแคลนคนที่ด้อยกว่าเฮา หรือว่าเป็นคนที่ซ่อยเหลือ แต่ว่าให้เฮาฮักและกะให้เกียรติคนที่เพิ่นซ่อยเบิ่งแยง หรือว่าซ่อยดูแลเฮาเนาะทุกคน แทนที่นะ บางคนบอกว่า ทำไมเราต้องไปพูดดีด้วยอะ ในเมื่อเขาอะเป็นคนใช้เรา ถ้าเราจะใช้อะไร เราก็ใช้ไปเลยสิ ยังไงอะ เราก็เสียค่าอะไรทุกคน คือค่าแรงอยู่แล้วอะ ใช่ไหมคะ เราจ้างคุณมา เราเสียค่าจ้างอยู่แล้ว เราอยากจะใช้อะไร อยากจะบอกให้ทำอะไรก็คือทำให้หมดเลย คุณมีสิทธิ์อย่างนั้น แต่ในกรณีนี้คือบ่แม่นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แพรวาได้เห็นหลายๆบ้านที่แพรวาได้ไปทำงานนำเนาะ เพิ่นจะบ่สอนให้ลูกของเพิ่นเนาะ คือแบบพ่อแม่ของน้อง หรือว่าเจ้านาย เว้าง่ายๆ ซะเนาะ เพิ่นจะบ่สอนให้ลูกของเพิ่นน่ะใช้เฮา และกะบ่สอนให้ดูถูกเฮา มีแต่บอกว่า ถ้าสมมุติว่าลูกก็จะตั้งคำถามว่า ทำไมพ่อและแม่ถึงใช้ ยกตัวอย่างนะ ทำไมพ่อและแม่ถึงใช้พี่แพรวาได้ล่ะ แต่ทำไมหนู หรือว่าทำไมหนูใช้พี่แพรวาไม่ได้ แม่ก็ต้องมีคำตอบให้กับลูกนะทุกคน เพราะว่าเป็นหยังพ่อและแม่คือต้องใช้แพรวาได้เนาะ ให้เอานั่นเอานี่ให้ แต่ลูกคือบ่ให้ใช้ และก็เป็นหยังคือต้องพยายามให้เฮ็ดเอง อิหยังต่างๆ นานาทุกคน และเด็กน้อยก็จะเกิดคำถาม และนี่คือปัญหาที่พ่อแม่เป็นคำตอบที่ได้ยอดเยี่ยมมากสำหรับแพรวา แพรวาคิดว่าเยี่ยมมากนะ สำหรับคนในครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ของผู้ปกครองน้องๆ ที่ตอบ คือเพิ่นจะบอกว่า เพราะว่าพ่อแม่นั้นเป็นคนที่แบบว่าให้พี่แพรวามาเป็นผู้ซอย เพราะว่าพ่อกับแม่ต้องออกไปเฮ็ดงานข้างนอก หรือว่าอิหยังต่างๆ เนาะ ต้องมีแนวเฮ็ดต้องหลายอย่าง ต้องไปหาเงิน หรือว่าต้องไปทำงาน มีแนวคิดต้องหลายหลายอย่าง พอกลับเข้ามาบ้านแล้วก็เลยมีหยังที่แม่อยากจะให้พี่แพรวาซอย ก็เลยต้องให้ซอยอิหยังประมาณนี้ ก็เลยสามารถที่จะบอกให้ซอยหรือว่าใช้ได้ แต่ว่าหนูน่ะ คือหนูยังเป็นเด็กน้อยอิหยังประมาณนี้เนาะ หนูยังต้องพยายามที่จะเฮ็ดเอง เฮียนรู้ด้วยตนเอง เพราะว่ามันจะเป็นผลดีอิหยังต่างๆ นะทุกคน คือเพิ่นจะให้คำแนะนำกับน้องเนาะว่า หนูก็ใช้ได้เป็นบางอย่าง แต่ไม่ใช่ว่าจะใช้พี่เขาทุกอย่างเลย อย่างเช่น อะไรที่หนูทำเองได้ ไปหยิบแก้วน้ำมา เทน้ำกินเอง เทน้ำใส่แก้วกินเอง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ กินข้าวเสร็จหนูก็ควรจะเก็บจานเอง ไม่ใช่จะมาให้พี่เขาเก็บให้ทุกอย่างเลย อย่างเช่นอาบน้ำ หนูก็ควรจะเตรียมเสื้อผ้าเองอะไรต่างๆ นานา คือหนูต้องทำเอง ไม่ใช่จะให้พี่เขาทำให้ จะให้พี่เขาเตรียมให้ อะไรแบบนี้นะทุกคน คือผู้ปกครองนะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะมีคำแนะนำให้กับเด็กเสมอ คือเก่งมาก แพรวาฟังแล้วแพรวาตื้นใจมากเลย คือทำไมเขามีคำตอบ แล้วก็มีทางออกให้กับลูกเสมอเลย จะบอกว่า ถ้าหนูโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว หนูทำงานเยอะ ทำงานข้างนอก พอหนูกลับมาข้างในบ้าน หนูมีเจอแม่บ้าน หรือว่าหนูเจออะไรก็แล้วแต่ หนูก็ต้องใช้เขาบ้างเป็นเรื่องธรรมดา โน่นนี่นั่น ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ทุกอย่าง อย่างเช่น แม่ทำตรงนี้อยู่ และแม่ยังไม่ว่าง แม่ก็แค่บอกพี่เขาว่า ช่วยทำอันนั้นให้หน่อย หยิบจับอันนี้ให้หน่อย คือเราใช้คำว่าช่วยอะทุกคน คือไม่ใช่ว่า แพรวา เธอหยิบอันนี้ให้ฉันหน่อย คือไม่ใช่ จะใช้คำว่าช่วย อย่างเช่นเนาะ ตรงนี้ที่แพรวาอยู่จะบอกว่า พี่แพรวาครับ ช่วยหยิบอันนั้นให้ผมหน่อยครับ อะไร คือพูดเพราะมากทุกคน คือเรารู้เลยว่า เออ เขาไม่ได้มองเราแค่ในส่วนไหนส่วนหนึ่ง คือไม่ได้มองเราว่าเราเป็นแรงงานที่เขาจะใช้เราแบบไหนก็ได้ ไม่มองแบบนั้น นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กไทยที่แพรวาไปเจอที่โรงเรียนเนาะ ถึงไม่ก้าวร้าวต่อพี่เลี้ยงหรือว่าต่อคนรอบข้าง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่เวลาที่แพรวาเดินไปสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน อย่างเช่นเนาะ ยกตัวอย่างที่น้องออนเล่นอะไรต่างๆนานา แพรวาเดินไปในสนามเด็กเล่น เวลาที่เขาเจอเรา เขาก็จะบอกว่า เออ สวัสดีพี่แพรวาหรือยัง แค่เจอหน้ายังไม่ได้พูดคำอะไรอะ สวัสดีค่ะพี่แพรวา สวัสดีครับพี่แพรวา บางทีก็เรียกเราก่อน พี่แพรวา อะไรต่างๆนานา แพรวารู้สึกแบบ โอ้โห ทำไมเขาถึงแบบดีมากอะ นิสัยดีมาก ถามว่าที่ประเทศลาวมีไหม แพรวาจะไม่เปรียบเทียบนะ แต่แค่จะเอาคนที่บ้านมาเล่าให้ฟัง คือบางครั้งอะ เรากล่าวคำว่าสบายดี อ่ะ เขายังทำท่าเขินอาย เพราะว่าจริงๆอะ ที่บ้านเขาจะไม่ได้ใช้คำว่า จะไม่ได้ใช้คำว่าพนมมือหรือว่าไหว้อะไรก็แล้วแต่นะ เอาจริงๆเลยแพรวาโตมาจนอายุ 10 กว่าปี แพรวายังไม่เคยสวัสดีพ่อกับแม่เลยนะ จนกระทั่งมาทำงานในประเทศไทย แล้วเขาสอนให้รู้เราว่า เออ รู้จักสัมมาคารวะ และที่สำคัญที่สุดเราต้องเคารพพ่อแม่ เราต้องกราบไหว้ เราต้องแบบว่า เออ กล่าวคำว่าสวัสดีพ่อแม่ หรือว่าต้องกล่าวคำว่ายังไงอะ คือเราต้องนอบน้อมต่อพ่อแม่ทุกคน คือทำให้แพรวาได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเลย แพรวาถึงรู้ว่าทำไมสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นผู้ด้อยกว่าหรือว่าผู้โตกว่า เขาก็จะใช้คำสุภาพและอ่อนโยนถึงจะให้เกียรติ เอาจริงๆนะ คือให้เกียรติเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเจอกับผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะ คือจะไม่ดูถูกเราอะ จริงๆ จะไม่ดูถูกเราเลยนะคะ คือเขาจะแบบนอบน้อมมากเลย ทำให้แพรวาได้รู้สึกว่า ปัจจุบันนี้ที่แพรวามาทำงานนะคะ ทุกวันเลย แพรวาต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเจ้านายทุกครั้งทั้งเช้าและเย็น แม้แต่น้องของลูกเจ้านายที่น้องไปโรงเรียนทุกวัน พอกลับมาเนี่ยยังไม่ได้เดินเข้าบ้านเลย ยังอยู่หน้าบ้านเลย ประตูรั้วบ้านยังไม่ได้เปิด จะเรียกหาเราแล้ว ป้าแพรวา จะเรียกหาแล้ว ป้าแพรวา ป้าแพรวาอยู่ไหน แล้วก็มาพอเจอหน้าเรา สวัสดีค่ะ เท้าชิดนะทุกคน เท้าชิดยังไม่พอ ก้มหน้าลงอีกต่างหากนะทุกคน คือแบบ คือมันรู้สึกแบบภูมิใจมากเลย มันเป็นความสุขเลย แล้วทำให้เราได้รู้ว่า เออ สังคมไทยเขาเป็นแบบนี้นะ การที่ไหว้อ้อมนอบน้อมถ่อมตน อย่างเช่นนะ บอกเลยว่าคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยครั้งแรกเนี่ยทุกคน แพรวาขอพูดนิดนึงนะ จะไม่มีคำว่านอบน้อม ทุกคน แพรวาอาจจะไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนแพรวาไหม แพรวายกตัวอย่างคือแพรวาเอง แพรวาจะไหว้ไม่เป็น ไหว้เป็นแต่ไหว้ไม่สวย ตัวแข็ง มือแข็ง ไม่อ่อนโยนนะคะ ปัจจุบันนี้คืออ่อนโยนแล้วก็นอบน้อมมาก เท้าชิด มือชิด คือทำให้เราได้รู้เลยว่า โอ้ การไหว้ของเขา คือพ่อเจ้านายก็จะบอกว่า เออ เราต้องไหว้แบบนี้นะ เวลาที่เจอผู้ใหญ่ อย่างเช่น ถ้าเราไปแบบเทศกาลตรุษจีน ปีใหม่อะไรต่างๆ นานาเนาะ เราก็ทำแบบ เออ ให้เราได้อั่งเปาอะไร เราก็เลยสอนว่า เออ ถ้าผู้ใหญ่ให้ของเราต้องไหว้แบบนี้ คือเราก็ไหว้ไม่ดีอะ ไหว้ไม่สวย และทีนี้เราก็ได้ประสบการณ์จากที่เราไปนู่นไปนี่ต่างๆ นานา ทุกคน เลยมันทำให้เราได้รู้ว่า โอ้ วัฒนธรรมที่สวยงาม มันเป็นแบบนี้เอง แต่ที่จริงที่บ้านประเทศลาวก็มีนะ แต่เพียงแต่ว่าชุมชนหรือว่าหมู่บ้านของแพรวา มันเป็นหมู่บ้านที่บ้านนอกอะทุกคน ชนบทอะ มันไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เนาะ แต่พอเรามาประเทศไทยแล้วเราทำให้รู้แล้วว่า ทำให้เราได้รู้แล้วว่า อ๋อ วัฒนธรรมของเขาเป็นแบบนี้ ทำให้เราตาสว่าง และทำให้เราได้เรียนรู้ว่าทำไมสังคมไทยถึงได้เจริญ แล้วก็แบบพัฒนา ทำไมคนถึงแบบว่ามีการศึกษาที่ดี มีความนอบน้อมถ่อมตน ทำไมชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวหลายๆ คนหลายๆ ประเทศถึงมาเที่ยวไทยและรู้สึกประทับใจ รู้สึกชอบ รู้สึกแบบว่า เขาก็จะบอกว่า เออ เขาชอบคนไทยมากที่สุด อย่างเช่น แพรวาไปตลาดนะ ก็จะรู้ว่า เออ คนไทยแบบ ถ้ารู้เป็นคนต่างด้าว ถ้ารู้เป็นคนต่างชาติที่เขาพูดจาไม่ค่อยจะเข้าใจอะทุกคน ไม่รู้ภาษา แต่คนไทยเขาจะพยายามอธิบาย พูดจา ไม่ว่าจะเป็นท่าที มือไม้ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาจะพยายามสื่อสารให้รู้เรื่อง คือแบบ เออ ทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย มาเที่ยวหรือมาทำงาน ทำให้เขาได้รู้เลยว่า เออ ยังไงถ้าไปอยู่ในประเทศไทยก็รอด จะสื่อสารไม่เป็น จะพูดจากันไม่เข้าใจก็รอด เพราะว่าคนไทยจะให้ความละเอียดอ่อน จะให้ความชัดเจน เพราะว่าเขามีคำว่าศีลธรรม แล้วก็คำว่ามนุษย์เท่าเทียมกัน คนทุกคนคือเป็นคนเท่าเทียมกันมากที่สุด ถามว่าในประเทศไทยมีคนไม่ดีไหม มี แต่ว่าก็น้อยมาก ในประเทศลาวมีคนดีไหม ก็มี คนไม่ดีล่ะมีไหม ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน มันก็ทั่วโลกหรือว่าทั่วประเทศมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ นะคะ ที่แพรวาอยากจะมาเล่านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้แพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และที่สำคัญที่สุดก็ขอฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดทุกคลิป แล้วก็ช่วยสนับสนุนแพรวาด้วยการดูโฆษณาให้แพรวาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ